Sportline รุ่น จี เอส นะครับงานกล่องนะครับเบอร์ สี่พัน นะครับตัวนี้เบอร์ สี่พัน งานสะสมงานเก่างานเก็บกล่องสีทองนะครับกล่องสีทอง นะครับตัวนี้นะครับที่นี้ได้มาหลายตัวนะครับ Sportline นะ นะครับงานคลาสสิกงานเก่างานเก็บนะกล่องนะครับ คู่มือ อุปกรณ์นะครับภายในกล่องนะครับครบนะครับครบ นะครับ นะครับของในกล่องนี้มีครบนะสำหรับนานาที่แนวสไตล์สะสมนะครับ นี่นะครับ <coughs> จะอยู่ภายในเนี้ยนะ มีทั้ง ทั้งถุงผ้าใบใหม่ๆนะครับพับเก็บอย่างดีนะครับมีตัว ไดอะแกรมต่างๆนะครับคู่มือนะครับไดอะแกรมแล้วก็ตัวรัดคอ spool ตัวลดคอ spool ตัวนี้มีหลอดน้ำมันนะครับหลอดน้ำมันหนึ่งอัน นะครับ ภายในถุงกล่องอุปกรณ์มีครบนะครับ มีครบสำหรับงานสะสม นะครับ ในกล่อง ตัวนี้ก็จะเป็นตัวรอกนะครับ นะครับ เป็นงานเก่าเก็บค้างสต็อกนะครับต้องบอกค้างสต็อกนอนกล่องนะครับ ร่องรอยนะครับจากที่สำรวจดูแล้วนะครับยังไม่เคย คิดว่ายังไม่เคยผ่านการใช้งานน่าจะอยู่ในสต็อกในกล่องนะครับนะ ก็สภาพค่อนข้างสมบูรณ์แบบนี้นานๆมีเข้ามาทีนะครับไม่ได้มีเข้ามาบ่อยนะ นะครับ นะครับสภาพสวยๆเก็บอย่างนี้นะครับ นะครับมาดูมาชมสภาพกันก่อนนะครับนะสวยๆเลยนะครับนะ Sportline นะครับตัวนี้ จี เอส สี่พัน นะครับนี่ฝาปิดตัวหนังสือนะครับคมชัดเจนสวยงาม ป้ายตัวเพจป้ายนะครับ ลายนะครับ นะครับ พลาสติกซีลปิดตัวเบอร์นี้ยังไม่ได้แกะออกเลยนะนะครับนะ นะครับยังมีอยู่นะครับ ลวดลายสวยงามนะครับหัวสกรูต่างๆนะครับนะคมชัดสวยงามไม่ยงไม่เยินนะครับ นะครับ นะครับชุดแผ่นหลังสวยๆนะครับนะไม่มีร่องรอยการวางต่างๆไม่มีนะครับใสๆสวยๆใหม่ๆนะ นะเพจอีกป้ายเพจอีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยๆนะครับสติกเกอร์ปิดป้ายยัง ไม่ได้แกะเลยนะนะครับ นะปลอกแขนนะคลาสสิกสวยงามนะครับ ลวดลายแบบนี้นะครับแขนสับซ้ายย้ายขวาได้ปกติ นะครับแขนสวยๆนะครับใหม่ๆนะครับ นะครับ หนอบนะครับหนอบไม้นะครับน้ำมงน้ำมันหยอดเพิ่มเติมให้แล้วนะครับ นะครับงานญี่ปุ่นนะครับ Made in Japan นะครับ งานญี่ปุ่นนะครับ ขารอกนะครับ ขารอกไม่มีร่องรอยขึ้นคันนะครับนะร่องรอยขึ้นคันไม่มีนะ นะครับ <coughs> ขารอกสวยๆนะครับ ครับ ลูกยางขาวๆสวยๆนะครับ มาดูชุดโรเตอร์นะครับ นะแผ่นเพจโรเตอร์สวยๆนะครับหัวสกรูสวยๆนะครับหัวสกรูสีดำสวยๆนะครับไม่บุ๋มไม่เยิน นะครับ ตัวปรับระดับ ของตัวกว้านนะครับนะ ขาวๆใสๆสวยๆปรับระดับได้สองระดับนะครับโรลเลอร์หมุน นะครับใสๆสวยๆนะครับ ตัวลูก spool นะครับนะลวดลายนี่นะครับ หล่อๆสวยๆใสๆนะครับ นะครับลูก spool ใสๆปิ้งนะครับใสปิ้งนะครับ คลิกเสียงดังดีนะครับ นะครับขอบล่างต่างๆนะครับใสๆสวยๆเลย นะครับ <coughs> ก็มีคราบเหลืองๆนิดหน่อยนะพวกจาระบีติดอยู่นะ ไปเช็ดออกได้นะไปเช็ด นะครับ <coughs> ไม่ใช่รอยน้ำกัดนะเป็นเป็นสีของจาระบีนะครับ เช็ดเช็ดออกได้นะ <coughs> ใหม่ๆเลยนะครับใสๆปิ๊งๆนะครับ <coughs> นะครับ สภาพสมบูรณ์หายากนะพวกนี้สภาพสมบูรณ์แบบนี้นะครับ นะครับ ฝาปิดต่างๆนะครับ จุดฝานะครับใหม่ๆนะครับ แกนใหญ่นะครับพวกรอกแบบนี้แกนใหญ่ นะครับ ปูดแกนใหญ่เป็นคลิกเสียงสปริงนะครับ ดังดีคลิกเสียงนะครับ <coughs> ครับ ระบบเบรกใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ นะครับเป็นสไตล์พวกเดินมีเสียงปลดปลดเป็นเงียบได้นะครับต้องบอกว่ารุ่นนี้ปลดเงียบได้นะนะครับนะ มือเลื่อนปกติหน้ารอกตีกลับเด้งกลับปกตินะครับ นะครับ นะล็อกหลังนะครับถอยหลังนะครับถอยหลังได้ปกตินะครับเดินหน้านะครับปลดคลิกเสียงเดินเงียบได้นะครับ เป็นเบอร์ใหญ่เบอร์ สี่พัน นะครับ สี่พัน ก็ใกล้ๆเคียงกับพวก บี จี หกสิบ นะครับนะครับ งาน เก่าเก็บนะครับเก่าเก็บมีกล่องอุปกรณ์คู่มือ นะมีมาครบนะครับครบนะครับ สภาพที่สมบูรณ์แบบนี้นะครับนะนะก็หายากเต็มทีแล้วนะครับนะ นะครับไม่มีเข้ามาบ่อยนะครับนะงานกล่องแบบนี้อ่ะ นะ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับจากผมนาปีชานะครับคัดสรรรอกมาให้นานาได้เลือกได้ประมูลกันนะครับ